Hello.
อะไรคือสับหกคุณหนุ่ม
เออ
เป็นชื่อย่อยอะครับชื่อสถานีย่อยไฟฟ้าครับที่เป็นหม้อแปลงไฟฟ้าครับ
ครับ มันคือหม้อแปลงถูกไหม
หม้อไฟฟ้าโรงงาน หม้อแปลงไฟฟ้าโรงงาน
ที่
อ้าวแล้วเดี๋ยวนะ
ตู้ใหญ่ๆนะ
สับคืออะไรสอเสือแผ่นอากาศบอยไม้สับอย่างนี้ป่ะ
มันเป็นภาษาอังกฤษครับมันเป็นภาษาอังกฤษคือ substation แต่ว่าเป็นแบบ
สับ
Substation
ว่า ครับ
สถานีย่อย sub เนี่ยแปลว่าย่อย
ครับ
อ่า
station คือสถานี substation
substation
สถานีย่อย
อือฮึ
ก็คือไอ้หม้อแปลง
สับหก
ครับผม
อันใหญ่ๆในโรงงานแหละใช่ไหม
อ่า
ครับมีทั้งหมด6ตัวครับ
อ่าฮะ
ไอตัวที่เกิดเหตุตัวที่6ครับ
อ๋อ
อ๋อก็เลยเป็นสับหก
อ่ะ สับหกเกิดขึ้นแถว
มรณะ
รังสิต
โรงงาน โรงงานกระดาษครับเส้นสาย04304ครับ
304อ่าฮะโอเคอ่ะเรื่องราวเป็นมายังไงว่ามาเลยคุณหนุ่ม
อ่าฮะ
ก็คือว่าไอ เรื่องนี้มันมีน้องนะครับแถวบ้านเนี่ยแถวคลองหนึ่งเนี่ย
อืม
ไปทำงานที่โรงงานเนี้ย นะครับแล้วก็มีเกิดอุบัติเหตุอ่ะคือ
ครับ
ไฟฟ้าช็อต
อืม
ไฟฟ้าช็อตตามร่างกายแบบเนี้ย
ครับ
ก็คือนิสัยของ เจ้าบอลเนี่ย
อือฮึ
ที่ลักขโมยครับก็คือไปตัดสายไฟฟ้า
โอ้โห
อ
ตัดืไฟฟ้าแรงสูงแ
ม
อ่าฮะ
ต่ว่ามันไม่ได้ตัดไอ้คือมันไม่ได้ตัดตัวเป็นไฟฟ้านะครับมันตัดตัวสายกาว
ครับ
อ่าฮะ
ก็คือมันสายไฟฟ้ามัน สายไฟฟ้ามันเนี่ยย้อนกลับกาวมันย้อนกลับมาเลยดูดเข้าตรงตัวครีม
อ่า อืม ครับ
นะครับแล้วก็ร่างกายนี่ไหม้เลย
อ่าฮะ
อืม
อ่า
ร่างกายนี่ไหม้เสร็จ ไฟฟ้ามันถีบอะลงม
อ่า
อืม
าที่ ตรงหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
อืม
ตอนแรกไม่ดำ
อ่า
ตอนแรกร่างกายยังไม่ดำไม่อะไรแต่โดนถีบลงมา
อ่า
ซ้ำไปซ้ำซ้อนก็คือไปลงที่ตรงสับพอดีตามเฟสพอดีครับก็คือเป็นตัวไฟฟ้าที่เป็นสา
อ่า อ่าฮะ ตัวปล่อยเลยแหละ
มสายอ่ะ
อ่าฮะ
อ่า
นะครับตรงนั้น พอดีร่างไหม้ครับ
ครับ
อ่า
ร่างไหม้ ก็คืออาเจียนนี่เศษลงมาเศษอาหารนี่ที่เข้าไปเนี่ย
ออกมาหมด
ออกหมดเลย
อือฮึ
อืม
นะครับก็คือเขาต้องเรียกกันว่าสาบหกมรณะครับ
อ๋อคือไปตาย
แต่ว่าเรื่อง
อืม
ที่สับหกพอดี
ตรงนั้นมันจะมีเรื่องอยู่ว่าชุดแรกอะที่เขาไปกันน่ะ
อ่า ครับ
คือมีชุด
ครับ
ของ เนี่ยครับของไอ้ชุดแรกของเจ้าบอลเนี่ยไปทำงาน
ครับ อ อ่าฮะ
ครับ
แล้วไปทำงานแล้วก็จังหวะที่พักเที่ยงเนี่ย เจ้าบอลเนี่ยดันทะลึ่งไปตัดสายไฟลักสายไฟเขา แต่ว่าไฟฟ้าเขายังวิ่งกันอยู่บนแหลกครับบนแหลกเนี่ยจากพื้นเนี่ยไปถึงอยู่บนแหลกบนแหลกนี้อยู่ประมาณแหลกที่ลากสายไฟอ่ะ ประมาณ6 เมตร
อือฮึ สองชั้น
ครับผม ประมาณ2 ชั้นครับตึกมัน
สามชั้นอ่ะเหมือนยืนอยู่ชั้นสามอ่ะ
ครับ ครับ
อ่าฮะ
ก็คือ พอไปพอมาเขาติดลงมาไอเขาดูข่าวไงตอนแรกจะเป็นข่าวแต่ปิดข่าวไว้
อ่าฮะ
ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บ ผมก็ไอพวกนั้นก็เข้ามาดูใช่ไหม
ฮะ
แล้วพอวันผ่านไปเลยนะครับก็คือวันแรกเก็บศพเนี่ยเก็บศพไอพวกมูลนิธิมาเก็บศพ ไปเผา
อืม
ไปไว้ที่วัดสวดคืนนึงแล้วเผา
ครับ
นะครับ แล้วพอเสร็จปุ๊บไอชุดเนี้ย ไปอีก
อ่า
นะครับไปขึ้นลากสายตรงนั้นสับหกพอดีครับลากสายไฟ
ครับ
ครับ
เจอครับเจอกันเป็นแถว
เจอแล้วฮะ
เจอ เนี่ยครับเจ้าบอล
ไอ้คนที่ตายอืม
อ่า
นั่งอยู่บนแหลกครับยิ้มเลย
อืม
เออ
แล้ว
นั่งยิ้มเลย
อ่า
เตะขาด้วยไหม
แต่ เห็นหมดครับเห็นแต่ว่านั่งฟันไอเห็นที่เขาพูดอ่ะ
อา ครับ
อืม
คือเจอเหมือนกับผมเลยอ่ะคือแบบว่าไอ้ นั่งยิ้มฟันขาวมาแต่ไกล
อา
อ่าฮะ
แต่ตัวดำๆมันเป็นเงาอะครับเงาดำๆแต่ว่าเห็นฟันสีขาวเนี่ย
อาๆๆ เป็นคือไหม้เกรียมว่างั้นเถอะเออ
แต่ว่าตาเนี่ย แต่ว่าตานี่แดงเลยแดงก่ำ
อือฮึ
อืม
ตอนแรกผมตอนแรกก็ผมก็ไม่เข้าใจเห็นเขามาเล่าให้ฟังแต่ผมก็ไม่เชื่อ
ครับ
อ่า
พอชุดนั้นน่ะทำงานกันไม่ได้เลยเขายกแคนเซิลงานทั้งหมดเลย
อือฮึ
อืม
ตอนนี้ก็ทางบริษัทเขาหางานไม่ได้เขาก็ต้องมาจ้างพวกผมเนี่ยคือเป็นพวกซัพพลายเออร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ฮะ
เข้าไป
อืม
พอไปเสร็จปุ๊บ ผมไปเนี่ยนะขึ้นแต่ผมไม่รู้หรอกว่าเกิดเหตุตรงไหน
ครับ
อืม
แต่ผมมารู้ตอนหลังก็บอกว่าผมขึ้นไปผมทำงานปกติผมลากสายไฟปกติกลางวันไม่มีอะไรครับ
ครับ อืม
แต่กลางคืนเนี่ยเขาให้โอทำโอผมก็ไปทำโอ
ครับ
ผมก็ไปลากสายแบบนี้
อือฮึ
ใช่ไหมครับเวลา5 ทุ่ม
อ่า
5 ทุ่มนี่ ไฟดับครับไฟดับทั้งหมดเลยเพราะว่าต้องลากสายเพราะต้องปิดไฟเพราะว่า สายกาวมัน โดนตัดไปแล้ว
ครับ
อือฮึ
เพราะว่ากลัวเราจะโดนกระแสไฟฟ้าช็อตอะไรแบบนี้บนแหลก
อืมอืมอือฮึ
อ่า safety แหละ
ครับผมแล้วก็จะมีไฟฉุกเฉินนะไฟสปอตไลท์อ่ะเขาเปิดสว่างไอ้สลัวสลัวไว้
ครับ
มันมองไม่ทั่วถึงอ่ะ
อืม
พอเล่าไปพอผมลากไปได้สักพักหนึ่ง ผมก็ตีสายตาเหลือบไปเห็น ผมก็เห็นแล้ว แต่ผมก็สะกิดคนข้างๆเนี่ยพี่ชายผมเนี่ยคือลากเนี่ยพี่เขา พอพี่ชายผมเห็นปุ๊บ เชื่อไหมครับว่าแกกระโดดลงเลย
ครับ
กี่เมตรอะตอนนั้นอะ แหลกแหลก
นั่นแหละครับคือหน้า6 เมตรนะครับ
6 เมตร
โดดจาก
โดดลงมา
ลงโอ้โห
ขาหักนะ6 เมตรเนี่ย
แต่ไม่หักครับก็คือโดดมันมีตัว safety belt อะครับ
อ
อ๋อ
เกี่ยวไว้อยู่
๋อมี belt ติดไว้ด้วยอือฮึ
อ่า ก็มีจุกแหละ
ครับผม
แต่ไม่ได้ลงพื้น
ก็คือครับผมแต่ว่าก็ห้อยอยู่อย่างนั้น
อ่าหนักหนักเลยทีนี้
ไอ้พวกที่รักษากันอยู่ข้างหลังผมกับหน้าผมเห็นเฮ้ยมีอะไร
อ่า
แต่ผมไม่พูดไงเดี๋ยวกลัวกันหมด
ครับ
พอเสร็จปุ๊บผมก็ลง
อ่า
อืม
พาพี่ชายผมลง
ครับ
ผมก็ลง
ครับ
พอเสร็จปุ๊บ พักก่อน พักเบรกกินน้ำกิน
อืม
พวกเครื่องดื่มเครื่องร้านเลย
อืม
อืม
พอพักที่สอง ผมขึ้นไป
อืม
แต่พี่ผมบอกไม่ขึ้นแล้ว
อ่า
พอเสร็จปุ๊บผมก็ลากสายอ่ะแต่ผมอ่ะไอ้เจ้าบังเอิญอ่ะ ผมไม่รู้หรอกว่าไอ้ผมอ่ะไปอยู่ไอ้ตรงที่ตากปกที่มันตาย
อ่า
อืม
อ่าฮะ
ก็คือมันเป็นหม้อไอ้สายไฟมันลงมาจากหม้อแปลง
อ่า
ก็ประมาณ3 เมตรแต่ว่าผมนั่งอยู่ข้างบนอ่ะสับหก
อ่าฮะ
ครับ
คือบนแรกเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอเสร็จปุ๊บ ผมลากสายเนี่ย ก็ผมมองไปที่เดิมก็ไม่มีอะไร
อ่า
ผมก็มองไปที่เดิมก็ไม่มีอะไร จังหวะที่ผมเดินลงไอ้ที่ผมกำลังจะปีนลงมาจากตรงแหลกไอ้สับหกเนี่ยผมไม่รู้นะว่าตรงเป็นตรงนั้น
อืม
อืมอืมอืม
ครับ
ผมปีนลงมา ได้ยินเสียงแว่วๆมา
ว่า
ทำอะไรวะ
พูดเลยเหรอ
ผมก็หันไปครับผมได้ยินเสียงเบาๆอ่ะแผ่วๆเบาๆทำอะไรวะ
อืม ครับ ครับ
แต่ผมก็จำเสียงนั้นได้แม่นเลยว่าเป็นเจ้าบอล รุ่นน้องใน
อืม
อืม
คลองเนี่ย
ครับ
อืม
จำได้แม่นเลยแล้วผมก็ หันไปไม่มีใครพูดต่อวะมันก็ไม่มีใครพูดเพราะว่าทางนู้นเขาก็ลงทางนู้นหมดเลยครับพวก
อืม ครับ
ไอ้ที่เป็นบันไดลิง
อะฮะ
แต่ผมว่าดันทะลึ่งลงตรงในสระสับหกเนี่ยก็คือไม่มีไฟฟ้าแล้ว
อืม
อ่าแสดงว่าคนอื่นรู้
ครับ
เพราะผม
ก็เลยไม่ลง
คนหนึ่งยังไม่รู้ครับ
อา
อ๋อ
แล้วพอเสร็จปุ๊บผมก็ไปอีก
อือหือ
ขึ้นไปอีกทำอีก
อืม
นู่นยันประมาณตี 2
ครับ
อือหือ
คราวนี้ครับ ผมไม่ได้เจอแต่คนอื่นเจอ
อืม
อืม
คนอื่นรีบลงมาหมดเลยเหลือให้ผมอยู่คนเดียวบนแหลก
ครับ ครับ
อ่า
ผมก็ลงมาถามผมว่าเจออะไร <laughs> นั่นไง มันอยู่ข้างบนนั่นไงนางยิ้มฟันขาว
อืม
บอกว่าพี่เจอด้วยเหรอเจอดิครับ ก็บอกว่าเจอ อยู่เนี่ยไอ้บอลเลยอ่ะ
อืม
รูปร่างไอ้บอลเลยเขาพูดอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าฮะ
แต่ตอนแรกผมไม่ได้พูดกับเขาเล่าให้ใครฟัง
อืม
อ่า
แต่เขาเจอกันเอง แล้วพอเสร็จปุ๊บอ่ะผมก็ยังข้องใจว่าไอ้ตรงสับหกนั่นน่ะคืออะไร
อืม อืม
อืม
มันเสียงอะไรแล้วมันเหตุการณ์อะไรเขาบอกว่าไอ้บอลน่ะตายตรงสับนี้
อืม อ
อืม
ืม
แล้วพอผมเสร็จปุ๊บ ไอตอนนั้นผมไปเผาอ่ะผมไม่รู้เรื่องราวหรอกว่าเป็นยังไง
อือฮึ
ฮะ
ผมไปเผาไอ้บอลเนี่ย ก่อนที่จะไปทำงานเนี่ยผมเผาไอ้บอลผมไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง
ครับ
อืม
แต่พอมาตอนหลังปุ๊บ ผมก็ถึงได้รู้เลยว่าเป็นสับหก
อืม
แต่ว่าเห็น พอชุดที่สองนี่ผ่านไปไม่ได้มีชุดที่สามอีกครับไปทำงานก็เจอกันอีกเจอเหมือนเรื่องราวเดียวกันเลยครับ
ครับ
อ่า
อืม
แล้วงานมันเสร็จไหมฮะตรงนั้น
แต่ที่ว่า งานเสร็จครับเพราะว่าเห็นมีแบบว่ามี คนโรงงานเนี่ยเขาจุดธูปไหว้เจ้าที่เพราะว่า ตรงนั้นเนี่ยผมเล่าให้ฟังเลยว่าเป็นที่ป่าช้าเก่า
อ่า
อืม
อ่า
ผมลืมเล่าให้ฟังว่าเป็นที่ป่าช้าเก่า
ฮะ
แล้วตรงนั้นจะเฮี้ยนมากที่สุดและจะมีคนงานตายเยอะที่สุดมัน
ครับ
อ่า
เป็นโรงงานคัดกระดาษเนี่ยครับ
อือฮึ
ก็คือ ผมอ่ะมี ผมได้เล่าฟังจาก คนเนี่ยเป็นคนงานของโรงงานเนี่ย
ฮะ
ที่เขาทำงานโรงงานกระดาษเนี่ยเขาบอกว่า เนี่ย มีคนตายเยอะ
อืม
อืม
เพราะว่า มีพวกคนงานเนี่ยของทั้งงานเนี่ย ตกถังปั่นไหนปั่นกระดาษเนี่ยปั่นกระดาษ
ครับ
อืม
ที่เป็นแบบว่าจะทำเป็นกระดาษลูกฟูกเนี่ยแต่ว่าเอาไปปั่นก่อน
อา อ๋อร่วงลงไปเลย
ตกลงไปตาย
ตายเลย
แล้วก็
อ่า
เครื่องจักรหมุนตับเละหมดเลย
ครับ
อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บผมยังข้องใจผมเดินออกมาหน้าโรงงาน จะมี มีดาบ
อืม
อันหนึ่งแล้วก็ไม้สามง่ามแล้วก็ธง
ครับฮะ อืม
ผมก็บอกว่าผมก็งงว่าตอนนั้นเป็นอะไร
อืม
อ่าฮะ
ผมก็เลยถามบอกว่าพี่ทำไมต้องมีไม้สามง่ามด้วย
อืม
บอกอ๋อตรงนี้เป็นที่ป่าช้าเก่า เขาถึงได้แบบว่าว่าผมก็รู้แล้วว่าผมมาสืบตอนหลังว่าไม้สามง่ามนี่คือการพวกพุทธิปีศาจ
อื
ครับ
ม
แต่ตอนแรกผมก็ยังไม่แก่ใจเพราะว่าตอนแรกเข้าไปผมก็ไม่เห็นไม้ตัวนี้ผมไม่เห็นไม้เลย
อืม ครับ
ไม้สามง่ามนี้เลยแล้วก็
อือฮึ
มีดาบกับธงเนี้ยผมไม่เห็น
ครับ
แต่ว่า ไม้สามง่ามเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนครับข้างบนทางเข้าโรงงานพอดีแต่ว่าเราก็ไม่เห็นนะทางเข้า
อืม ครับ
ขณะกลางวันเราก็ไม่เห็น กลางคืนก็เราก็ไม่เห็นมาเห็นตอนหลัง
อืม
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 เหมือนเรื่องแบบว่าเรื่องเล่าว่าแบบว่าไอ้ เจ้าบอลเนี่ย ญาตินะครับไม่มีการมาเชิญดวงวิญญาณกลับไป
ฮะ อ่า
ก็ถึงได้ว่าอยู่ที่นั่น
ก็เลยอยู่ตรงนั้น
แล้วก็จะมี คนเล่าให้กับฟังว่าเขาจะมีตัวใหญ่อยู่ที่นั่น
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
ก็คือตัวใหญ่ก็คือเป็นแบบว่าเจ้าที่
อืม
อืม
เจ้าที่คุมป่าช้าทั้งหมดเนี่ยแต่ว่ามันมีพวกใช่ครับมันมีพวกภูตผีปีศาจยังอยู่
หัวหน้าแก๊ง อ่า
แต่ตอนคืนน่ะไม่มีพนักงานคนไหนที่กล้าเข้าไปทำงานมีแต่กลางวัน
ครับ
อืม
ครับผม